สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ มาลองสกัดแก่นความคิดสำคัญสำคัญจากธรรมบรรยายของพระอาจารย์สมทบปรักกโม
ค่ะ เป็นธรรมบรรยายที่พูดถึงเรื่องความท้าทายในการทำงาน
ใช่ครับ โดยเฉพาะในบริบทที่กดดันสูงๆ อย่างบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็วิธีหาความสุขจริง ๆ ท่ามกลางความเครียดพวกนั้น
ประเด็นหลักๆ เลยก็คือ เราจะสร้างสมดุลยังไงเนาะระหว่างงานที่มันหนักกับความสงบในใจเรา
ครับผม
ธรรมบรรยายนี้ต้องบอกว่าให้มุมมองที่ท้าทายความคิดเดิมๆของเราพอสมควรเลยค่ะ
พระอาจารย์ท่านเริ่มต้นได้น่าคิดมากนะครับ คือตั้งคำถามเลยว่าทำไมคนเราถึงยังเลือกทำงานที่ทั้งหนักทั้งเสี่ยงอย่างงานในโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
และหลายครั้งเนี่ยไอ้ไฟที่อยากช่วยคนตอนแรก ๆ มันเหมือนค่อยๆ มอดไป
อ่าฮะ
เหลือแค่ทำงานไปวันๆรอเงินเดือนออกอะไรแบบนั้น
อันนี้เป็นจุดที่ท่านชี้ให้เห็นถึงกับหลักสำคัญเลยนะคะ คือการที่เรามักจะไปผูกความสุขไว้กับปัจจัยภายนอก
เช่นเงินเดือนตำแหน่ง
แล้วทางออกคืออะไรครับ
แนวคิดที่ท่านเสนอแล้วก็ถือว่าค่อนข้างพลิกมุมมองเลย คืองานได้ผลคนเป็นสุขค่ะ
งานได้ผลคนเป็นสุข หมายความว่ายังไงครับ ต้องรอให้งานเสร็จก่อนไหม
ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวค่ะ คือไม่ใช่ว่ารอจนงานเสร็จหรือได้เงินแล้วค่อยสุขนะแต่เป็นการค้นพบความหมายหรือความพอใจความสุขระหว่างที่เราทำงานนั้นๆเลย
อ๋อ ในขณะที่ทำเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ความสุขจากการได้ใช้สติปัญญาแก้ปัญหา หรือว่าการได้ฝึกฝนตัวเอง หรือแม้แต่แค่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตรงหน้า
โห เปลี่ยนมุมมองเรื่องงานหนักไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันทำให้เราเห็นคุณค่าที่ต่างออกไป
การหาความสุขในกระบวนการนี่เป็นมุมที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ แล้วถ้าเราต้องเจอกับสถานการณ์ยากๆล่ะครับ
เช่น
เช่น คนไข้ที่อาจจะสื่อสารยากหน่อย หรือมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือบางทีก็ปัญหาที่บ้านที่มันตามมารบกวนใจที่ทำงาน
อืม เข้าใจเลยค่ะ
คนส่วนใหญ่ก็มักจะมีแบบว่าสองทางเลือก ไม่พุ่งชน ก็เงียบไปเลย เก็บกดไว้
ซึ่งท่านก็มองว่าอาจจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุด
ครับ และทางที่ดีกว่าคืออะไรครับ
ท่านไม่ได้บอกให้หนีปัญหานะคะ แต่ท่านเสนอมัชฌิมาปฏิปทา
ทางสายกลาง
ใช่ค่ะ ทางสายกลางในบริบทนี้เนี่ยท่านยกตัวอย่างขงเบ้ง ตอนที่ถูกข้าศึกล้อม
ครับครับ
แทนที่จะสู้ตายหรือยอมแพ้ไปเลย ท่านก็เลือกใช้สติปัญญา คือทางสายกลางในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่การแบบปะทะด้วยอารมณ์ หรือหลีกหนีปัญหาไปเลย
แต่เป็นการ
แต่คือการตั้งสติค่ะ หยุดสังเกตการอย่างสงบทำความเข้าใจสถานการณ์ หรือแม้แต่เข้าใจความทุกข์ของอีกฝ่ายก่อน
อ๋อ เหมือนกับก่อนจะตอบโต้คำแรงๆกลับไป ลองหยุดหายใจลึกๆก่อน
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือเปิดช่องให้สติหรือความรู้ตัวเนี่ยได้ทำงาน แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์มันพาไป
ครับ
มันคือการตอบสนองอย่างมีปัญญา มีเมตตา ไม่ใช่การตอบโต้ด้วยความขุ่นมัว อันเนี้ยจะช่วยให้เราจัดการสถานการณ์ได้โดยที่ไม่ต้องดูดเอาพลังงานลบเข้ามาใส่ตัวเราเต็มๆ
การตั้งสติเพื่อสร้างช่องว่างนี่สำคัญมากจริง ๆ นะครับ มีอีกประเด็นที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเป็น คือการกลายเป็นเหมือนเครื่องดูดฝุ่น
เครื่องดูดฝุ่น
ครับ คือไม่รู้ตัวคอยรับฟังปัญหาความทุกข์ของคนอื่น จนสุดท้ายกลายเป็นเราเองที่แบกความทุกข์นั้นไว้ แล้วก็เอามาคิดวนๆ จนฟุ้งซ่านไปหมด
โอ้โห ภาพเครื่องดูดฝุ่นนี่ชัดเจนมากเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งหลักการสำคัญที่ท่านให้ไว้เพื่อรับมือเรื่องนี้ก็คือ ทุกข์มีไว้สำหรับเห็น ไม่ใช่มีไว้สำหรับเป็น
ทุกข์มีไว้เห็น ไม่ใช่มีไว้เป็น ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
คือเมื่อเราเจอกับความทุกข์ ไม่ว่าจะของตัวเองหรือของคนอื่นเนี่ย ให้เราใช้ปัญญาเข้าไปพิจารณาเรียนรู้ทำความเข้าใจเหตุปัจจัยของมัน
ไม่ใช่เอาใจเข้าไปรับ
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่เอาใจ หรืออารมณ์เราเนี่ยเข้าไปคลุกคลีไปรับสัมผัส จนกลายเป็นว่าเราทุกข์ไปกับเขาด้วย ท่านเสนอให้เราฝึกเปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นปัญญาแทน
ปัญหาเป็นปัญญา
ใช่ค่ะ มองความท้าทายพวกนั้นเหมือนเป็นบทเรียน เป็นโจทย์ให้เราได้ฝึกฝนสติปัญญา ความอดทน ความเข้าใจ แทนที่จะมองว่าโอ๊ยมันเป็นภาระหนักจังเลย
อือันนี้คือการเปลี่ยนมุมมองที่แก่นเลยนะครับเนี่ย
เป็นการเปลี่ยนมุมมองจริง ๆ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า แก่นสำคัญสำคัญที่เราสกัดได้จากการคุยกันเรื่องธรรมะธรรมัญญายครั้งนี้มีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ ก็คงจะเป็น 1. การปรับมุมมองเพื่อหาความสุขความพอใจในตัวกระบวนการทำงานเลย ไม่ต้องรอผลลัพธ์อย่างเดียว
ครับข้อแรก
2. คือการใช้ทางสายกลาง ใช้สติใช้ปัญญา ในการเผชิญหน้ากับความยากลำบากความขัดแย้งต่าง
ไม่ปะทะไม่หนี แต่ตั้งสติ
ๆ ใช่ค่ะ และ 3 คือการฝึกมองปัญหาหรือความทุกข์ให้เป็นโอกาสในการเรียนรู้พัฒนาปัญญา
ไม่ใช่แบกรับไว้จนเราเป็นทุกข์เสียเอง
ถูกต้องค่ะ คือไม่เป็นเครื่องดูดฝุ่นนั่นเอง
<laughs> ชัดเจนเลยครับ
ก็อยากจะทิ้งท้ายให้ลองไปคิดตามกันดูนะคะว่า ถ้าเราสามารถปรับเปลี่ยนกรอบความคิดของเราได้จริงๆ
ครับ
ลองมองความท้าทาย ปัญหา หรือความไม่พอใจที่เราเจอในแต่ละวันเนี่ย ไม่ใช่ในฐานะเรื่องน่ารำคาญหรือภาระหนัก
แต่ลองมองว่าเป็น
แต่เป็นเหมือนโจทย์ฝึกสติปัญญาประจำวันของเรา เป็นโอกาสให้เราได้ฝึกฝนคุณสมบัติข้างในตัวเราเอง เช่น ความอดทน การเข้าใจคนอื่น หรือการใช้ปัญญาอย่างแยบคาย
อืม น่าคิดมากครับ
ลองคิดดูว่าประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน หรือความรู้สึกที่เรามีต่อสิ่งต่างๆ รอบตัวเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนได้บ้างค่ะ